สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดู บอนสีที่มีชื่อว่าเศรษฐีสุพรรณนะคะ นี่เลยนะคะ วันนี้เป็นตู้เศรษฐีสุพรรณนะคะ ไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะคะ เศรษฐีสุพรรณของเราอยู่ในกระถาง ห้า นิ้วและ หก นิ้วนะคะ ไซส์กระถางไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือ ไซส์ ไซส์กำลังสวยนะสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ เศรษฐีสุพรรณของเรา นี่นะคะ อันนี้หกนิ้ว ล้นๆเลยนะคะ เป็นไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะ เศรษฐีสุพรรณของเรานะคะ ใคร ยังไม่มีหรือว่าใครอยากได้ไปสะสมเพิ่ม โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ เศรษฐีสุพรรณของเรามีเป็นดงแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เศรษฐีสุพรรณถือว่าบอนเป็นบอนที่มีเสน่ห์มากเลยนะคะ เศรษฐีสุพรรณเนี่ย เป็นบอนฟอร์มพุ่มก้านไม่ยาวนะคะ เป็นใบทรงใบ ใบยาวค่ะ เป็นทรงใบยาวนะคะ ก็คือหูถึงสะดือนะคะ นี่นะคะ หูถึงสะดือนะคะ เป็นบอนทรงใบยาวนะคะ นี่นะคะ กับสีชมพูสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คือถ้าเลี้ยง เลี้ยงแดดดีๆนะคะ สามารถสีชมพูได้มากกว่านี้นะคะ นี่นะคะ ไซส์ใหญ่ๆ ไซส์แม่พันธุ์กันเลยทีเดียวนะคะ ไซส์นี้เอาไปเลี้ยงไว้ไม่นานก็มีหน่อให้นะคะ มีหัวให้แล้วนะคะ สามารถทำจำนวนได้เลย ใครอยากได้โทรมาได้นะคะ เศรษฐีสุพรรณไซส์ใหญ่ๆ ไซส์แม่พันธุ์แบบนี้เลยนะคะ ใครโทรมาก่อนแม่ค้าคัดต้นสวย สวยแบบสวยที่สุดให้ก่อนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวคัดต้นสวยๆให้เลยนะคะ หรือว่าอยากแอดไลน์มาเลือกต้นเองก็ได้นะคะ เศรษฐีสุพรรณไซส์นี้โปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ วันนี้เป็นโปรพิเศษ แม่ค้าปล่อยให้อยู่ที่ต้นละ สองร้อย รวมส่งนะคะ สองร้อย ส่งฟรีกันเลยนะคะ ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ สองร้อย ส่งฟรีไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะปลายทางหรือแบบโอน แม่ค้าก็ส่งฟรีให้ทั้งนั้นนะคะ อย่าลืมกดโทรมาได้เลยนะคะ ดงเศรษฐีสุพรรณค่ะ ไซส์ใหญ่ๆกันเลยจ้า วันนี้ลาไปก่อนค่ะ คลิปต่อไปจะพาไปดูบอนสีตัวไหน อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดบอนสีสวยๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ